สวัสดีค่ะ Hello，大家好，今日嚟整煎堆俾大家睇啊！วันนี้จะมาทำขนมงาทอดให้ดูจ้า ขนมงาทอดนะคะ ขนมงาทอดก็มีแป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเหนียวนะคะ 有糯米粉啦，有粟米粉嘅， มีแป้งข้าวโพดนะคะ แป้งสองอย่างนะ ก็จะใช้แป้งข้าวเหนียวกับแป้งข้าวโพดนะคะ <coughs> ผงโซดา โซดา粉 糖 น้ำตาลทราย ตามด้วยเกลือเล็กน้อย 落少少鹽啊。好啦，嚟整粉啦，大家。我有少少粉喺度，我就整晒佢啊！但係我整唔晒咁多啊。糯米粉，整個糯米粉落去。กะเอาเองนะคะ กะเอาพอประมาณนะคะ ไม่ได้ตวงไม่ได้อะไร ประมาณ 2 ถ้วยนั่นแหละ ไม่ได้ตวงไม่ได้อะไรนะคะ กะเอาเอง กะเอาพอประมาณนะคะ ก็จะทำไม่หมดหรอก จะทำประมาณนี้แหละ ทำไม่เยอะ 糯米粉啦，糖啦，落一啲粟米粉，ใส่แป้งข้าวโพดเข้าไป แป้งข้าวโพดประมาณ 4-5 ช้อน 5 ถึง 6 ช้อน ประมาณนี้นะคะ ใส่น้ำตาล หวานน้อยหวานมากแล้วแต่นะคะ 落啲糖落去，落啲糯米粉、粟米粉5、6斤，落啲糖落去幾斤啊？我就落啲糖5斤到啦，因為啲餡咧有呢個紅豆餡ก็จะไส้ก็จะมีถั่วแดงนะคะ ไส้ถั่วแดงนะคะ ใส่เกลือเล็กน้อย 落少少鹽落去 ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ ผสมให้เข้ากันจ้ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ ใส่ผงโซดาไป 落嗰啲蘇打粉落去啦，大概1斤啊蘇打粉。ใส่ผงโซดาไปประมาณ 1 ช้อน ผงโซดา 1 ช้อนนะคะ คนให้เข้ากันจ้ะ 撈一撈啊佢，整個窿中間 ตรงกลางก็จะทำเป็นรูๆนะคะ จะเป็นรูๆนะคะ เดี๋ยวเราใส่น้ำร้อนเข้าไป 咁一陣啊放啲熱水落去啊。โอเค ก็จะ煮熱水先。ตอนนี้ใส่ต้มน้ำร้อนก่อนจ้า เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ 轉頭見。แล้วก็จะมีงานะคะ 芝麻 芝麻啊 อันนี้เป็นงานะคะ เม็ดงานะคะ สำหรับคลุกนะคะ 一陣要嚟飲呢個芝麻，咁啊要嚟炸嘅。โอเค 轉頭見。โอเคจ้า น้ำร้อนแล้วนะคะ โอเค 啲水滾啦，我哋整粉啦，整個窿啊，啲粉咧整個窿啊，เราก็จะทำเป็นรูๆไว้ตรงกลางนะคะ รูๆนะคะ ใส่น้ำร้อนเข้าไป น้ำร้อนต้มเดือดๆ แล้วก็ใส่ลงไปเลย โอเค คนให้เข้ากันนะคะ 啲水滾啦，放落去撈一撈啲粉一齊啊，慢慢放喎，ค่อยๆใส่น้ำเข้าไปทีละน้อยทีละน้อยนะคะ โอเค ค่อยๆใส่นะคะ น้ำไม่พอก็สามารถเติมน้ำได้จ้ะ คนให้เข้ากัน ถ้าน้ำไม่พอก็เติมน้ำได้จ้า รู้สึกว่าน้ำจะไม่พอ เดี๋ยวไปเอาน้ำก่อน น้ำจะไม่พอนะคะ 撈一撈啊佢。น้ำไม่พอสามารถใส่น้ำเข้าไป ค่อยๆใส่นะคะ ค่อยๆเติมจ้ะ จะไม่เหลวมากจนเกินไป จะไม่แห้งมากจนเกินไป 冇太稀，冇太過硬啊啲粉。要佢啊軟身就得㗎啦，整到佢軟身啊，ค่อยๆเติมน้ำเข้าไปทีละน้อยละน้อยนะคะ โอเค ตอนนี้สามารถใช้มือได้แล้วจ้ะ เราปั้นเป็นกลมๆแล้วนะคะ ใส่ไส้เข้าไปถั่วแดงแล้วนะคะ ใส่ไส้ถั่วแดงเข้าไปแล้วนะคะ ปั้นเป็นกลมๆแล้วทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทอดจ้า 我哋準備炸啦，我哋放啲油落去啊。嗰啲油嗰啲熱度就中中熱啊，又冇太熱啊。ก็น้ำมันก็จะไม่ร้อนมากเท่าไหร่นะคะ ร้อนครึ่งหนึ่ง เอาให้ร้อนได้ครึ่งหนึ่ง น้ำมันก็จะเยอะหน่อยนะคะ 啲油就多少少嘅啊。ใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ อันนี้ใช้หม้อในการทอดนะคะ เพราะเดี๋ยวจะไม่เปลืองน้ำมันเท่าไหร่ ทอดทีละลูกจ้ะ 我炸炸每每一粒咁整咁樣炸啊，因為嗰啲煲咧太細㗎啦。嗰啲油多少少嘅。โอเค 等啲油熱先啊，รอให้น้ำมันร้อนก่อนจ้ะ等啲油熱先。我哋整好啦，一陣攞嚟炸就得㗎啦，大粒少少啊，大家咁啊炸一個一個咁炸啦，เราจะทอดทีละลูกจ้ะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนก่อนนะคะ ป้าจ้าเรามาดูว่าน้ำมันได้แล้วยัง น้ำมันกำลังร้อนนะคะ น้ำมันกำลังร้อนเร่งไฟขึ้นมานิดนึง 啲油開始滾啦，開始熱啦。รอน้ำมันร้อนกว่านี้อีกประมาณสัก1 นาทีนะคะ 等多1分鐘啊。โอเคจ้ะน้ำมันใช้ได้แล้วนะคะ เราจะใส่ลงไปจ้ะ ร้อยจาละมันจ้า 一路炸一路攪佢，碌下佢。ทอดได้ทีละลูกนะคะ เพราะว่าหม้อนี่มันเล็ก เริ่มพองตัวแล้วนะคะ เริ่มพองตัวแล้วนะคะ 開始啦，開始啦。開始浮上嚟啦，เริ่มลอยตัวแล้วนะคะ ขนมเริ่มลอยตัวแล้วจ้ะ ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆนะคะ 冇心急啊，慢慢炸嘅啊。เดี๋ยวมาดูกันจ้ะ轉頭見。โอเคจ้าได้แล้วหนึ่งลูกนะคะ ได้แล้วหนึ่งลูก โอเค ได้แล้วหนึ่งลูกนะคะ นี่จากกลมป๊อกเลย 好圓形啊！再炸另外一個啦，โอเค ใส่ลงไป เดี๋ยวมาดูกันจ้ะ ลูกที่สองนะคะ โอเค ลูกที่สองก็ได้แล้วจ้ะ ลูกที่สองได้แล้วนะคะ มาลูกที่สามกันเลยจ้า นี่จ้ะ ถ้าไฟแรงก็เบาไฟลงหน่อยนะคะ ค่อยๆทอดไปทีละน้อยละน้อย เดี๋ยวมาดูกันจ้ะ มาจ้าสองลูกสุดท้ายทอดพร้อมกันไปเลยนะคะ ทอดพร้อมกันไปเลย สวยงามจ้ะ ตัดให้ดูแล้วหนึ่งชิ้นนะคะ ตัดให้ดูข้างในนะคะ ตัดให้ดูหนึ่งชิ้นแล้วนะคะ โอเค โอเค เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า นี่จ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะไปประมาณนี้นะคะ อันนี้ลูกนี้ตัดให้ดูแล้ว ตัดให้ดูแล้ว ข้างในเป็นแบบนี้นะคะ ข้างในเป็นแบบนี้นะคะ จะปินแล้วก็หามจะหงเต๋าอ่ะก็ซีไปตากาไทยอะละ อร่อย 好食啊，好味啊，煎堆，อร่อยค่ะ 好食啊，อร่อย อร่อยจ้า ไส้ถั่วแดงนะคะ โอเคจ้า โอเค 大家再見 ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า。